สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมใน YouTube Channel Milk Mazda นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชม CX3 2.0 Base Plus นะครับ ราคา 809,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุก ก็รถคันนี้นะครับ เตรียมตัวส่งมอบคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างครับ ไปชมกันเลย ตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่อง 2.0 2,000 cc นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ อย่างด้านหน้าเลยเนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ก็เต็มระบบเลย พร้อมตัว Daytime นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟเลี้ยวเนาะ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ 16 นิ้ว เป็นแม็กแท้นะครับนี้ ก็ ยางเนี่ยจะเป็น 215 60 16 นะครับ อันนี้เป็นสเปค standard เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ครอบกระจกครับ ก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ มีตัว Smart Keyless นะครับ วัสดุนะครับ ตรงกาบเสาบีนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Piano Black นะครับ ติดตั้งฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นรอย ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น LED นะครับ แบบนี้เลย อันนี้เปิดไฟไว้นะครับ นะครับ ก็เป็นท่อคู่นะครับ ท่อคู่จากโรงงานนะครับ รุ่น Base Plus เนี่ยเราจะได้ตัว กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ เป็นกล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์ไม่มีนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยได้ทำการ ติดตั้งนะครับ คันนี้เนี่ยได้ทำการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์แบบเรดาร์นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวจุดเซ็นเซอร์เลย แต่ว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ครับ เป็นเซ็นเซอร์ แบบเรดาร์ของแท้นะครับ จากทาง Mazda เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกัน ฝาท้ายนะครับ ประตูท้ายจะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะ นี่ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บของได้ประมาณนึงครับ ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นแนวสูง ตัวแผงกั้นสัมภาระด้านบนเนี่ยเราสามารถถอดออกได้เลย แล้วก็ตัวเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับ เป็น 60-40 นี่ฮะ ตัวเบาะก็คือสามารถพับได้เป็น 60-40 เวลาที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องเก็บของนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในนะครับ เรือนไมล์ก็ประมาณนี้ พวงมาลัยนะครับ มี multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ ส่วนขวามือจะเป็น Cruise Control นะครับ รุ่น Base Plus มี Cruise Control มาให้ด้วย ก็สามารถล็อกความเร็วผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ Push Start ไฟหน้าออโต้แน่นอนครับนี้ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตัว Driving Display ตัวนี้ไม่มีนะครับ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วย นะครับ โอเค ถัดมาหน้าจอครับ ก็มีกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ MZD 7 นิ้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับ ตัวระบบแอร์เนี่ยเป็นเปิดมือนะครับ ไม่ใช่ออโต้เนาะ แล้วก็ด้านล่างจะมี USB 2 ช่องนะครับ นี้เดี๋ยวให้ดูกุญแจนิดนึงครับ นี่กุญแจ จะเป็น แบบเดียวกับ Mazda 3 นะครับ นี่ก็เป็นกุญแจแบบใหม่ เบรกมือไฟฟ้าครับ พร้อมระบบออโต้โฮนะครับ ตัวนี้รุ่น Base Plus ก็ใส่มาให้ด้วย นะครับ ภายในเนี่ยตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้าจะเป็นหนังนะครับ แล้วก็เบาะ ตัวเบาะจะเป็นหนังผสมผ้านะครับ นี่ ตรงนี้บริเวณด้านบนเนี่ยจะเป็นหนัง แล้วก็หน้าสัมผัส นะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้า มีที่วางแขนด้วยนะครับ สำหรับ CX3 ก็เดี๋ยวเราไปลองตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังกันนิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ เรดาร์ของแท้นะครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ กล้องทำงานทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าการทำงานจะเป็นยังไงนะฮะ มาละ เริ่มละ เซ็นเซอร์ ครับ ก็จะดังถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ โอเค ก็มาดูบริเวณ ที่นั่งแถวที่2กันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับ เหมือนกันมีที่วางแขนด้วยนะตรงนี้ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ใส่แก้ว โอเคครับ ก็ในส่วนของ CX3 2.0 Base Plus ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ ได้ออปชั่นครบๆตามนี้เลยนะครับ คุ้มมากๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาปรึกษาได้นะครับ จะเป็น LINE ก็ได้ หรือว่าเป็น Inbox Fanpage ก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยังไงใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ